สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วสำหรับเมาส์มอยข่าวหวย สำหรับคนมักเลขมักหวยนะจ๊ะ ขอบคุณแนวทาง ขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพื่อเป็นแนวทาง ขอบคุณข่าวสารสำหรับหวยงวดนี้ แห่ส่องเลขทะเบียนรถ พระหลินสุจิตโต นั่งไป สปป.ลาว คอหวยแห่จับจ้องแนวทางเลขเด็ดงวดนี้ 16 กันยายน 2567 หวังตรวจหวยงวดนี้ได้เงินล้านกันจ้า พระท่านได้เดินทางไป สปป.ครั้งนี้ มาถึงวัดแล้ววันนี้ขอให้โชคดี ร่ำรวย ร่ำรวยจ้า งานนี้แน่นอนว่าทำเอาคนรักตัวเลขต่างจับจ้องไปที่ทะเบียนรถของท่าน มาชมกันเลยจ้ะท่านผู้ชม เป็นทะเบียน 2070 จ้า ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้ะ